機動戦士ガンダムバトルオペレーションツー。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Gundam Battle Operation สอง Event Halloween ของปี
いつもありがとう。
สองพันยี่สิบนะครับผมโอเค
報酬窓口にプレゼントを用意してるから、
กดข้าม quest ไปเลย
お父さんから受け取ってね。
รอบนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับผม เหมือนกับอีเวนต์ของปีก่อนก็คือการถ่ายรูปเพื่อเอาของนั่นเอง ปีก่อนเนี่ยจะเป็น อ่า ตัวห้อยแขน รอบนี้จะเป็นหัวนะครับผม ถ่ายรูปเหมือนเดิม นี่ไงอันแรก <laughs> ได้มาแป๊บเดียว มี สิบสี่ รูปนะครับผม โอเค เราก็สำหรับใครที่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ดูคลิปได้เลย ไล่ตะเวนถ่ายไปเลย สอง สองรูป ระหว่างนี้นี่หูกำลังฟังคนในแคนกำลังคุยกันอยู่ด้วยนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เออ ฟังไอ้พวกนี้พูดแล้วหาเอาเลย สามละ <laughs> เร็วบอกว่ามีในนี้สองอันใช่ไหมโอเค สี่ อีกอันนึงอยู่ตะข่าย อ่า นั่นไงด้านบน ห้า โอ้ เข้ามาที่หลังนี่เร็วเหลือเกิน <laughs> เออ ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงในแคนหรอกนะครับผม พอดีว่าพี่ปิดเสียงไว้ อันนี้ โอเค อันต่อไป มาเร็วเหลือเกิน ที่เหลือไอ้พวกนี้มันไม่คุยแล้วนี่หว่า <laughs> เออ พวกนั้นก็กำลังหาเหมือนกันนะครับผม เออ ไอ้นี่ก็นับ อืม แหมแหม เราฟังเขาออกแค่นั้นครับ <laughs> ที่เหลือเราเดาเอง บอกว่าหลังคอนเทนเนอร์นี่ก็มีใช่ไหม ไหนวะ เออ นั่นไง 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 ใช่ป่าวะ ใช่ว่าเห็นเป็นเสา เสาหัวมันอะคิดว่าใช่นะ แต่กูจะถ่ายยังไงครับ ทะลุถ่ายอย่างเงี้ย เออ ได้เว้ย โอเค <laughs> มันทะลุถ่ายได้นี่หว่า เออ ถ้ามึงจะซ่อนขนาดนั้นนะ ไม่ต้องทะลุก็ได้มั้ง ตรงไหนอีกวะเนี่ย เออ เขาบอกมีตรงปืนใช่ไหม ปืน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่อะ ช่างมันละกัน อ่า อ่า มีคนเข้าไป เดี๋ยว เดี๋ยว มีคนเข้าไปว่ามันต้องมี <laughs> ง่ายๆเลย สังเกตง่ายๆนะครับผม มีไอ้บ้านไหนวิ่งไปไหนอ่ะ เราวิ่งตามมันไปก่อนเลย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว ที่นี่ก็ต้องมี ใช่ไหม ที่นี่มันเป็นโซนเปิดใหม่ ในนี้ป่าวะ ไม่มีวะ อ่า โอเค โอ้ยนั่นไง โอ้โห ไอ้เบลเลอร์เบลเลอร์ เออ แม่งเอาไว้อย่างนี้เลย อ่า นั่นไง นั่นไง โอเค มาเร็วไปเร็วเหลือเกิน อ่า ตรงนี้อีกอันนึง จะครบแล้วแป๊บเดียว อ้าว นั่นไงปืนใหญ่ โอเค ปืนใหญ่นึ่นใช่ไหม เดี๋ยว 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 ดูก่อน มีแถวนี้อีกไหม ไม่มีละ ข้างบนนี้น่าจะหมดละ อืม ไอ้นั่นวิ่งไปนู่น แต่คิดว่าไม่น่ามี เอ่อ ที่แน่มีปืนใหญ่อันนึง ในนี้อ่ะ ปีที่แล้วในนี้ก็มี อ่า นี่ไงในกล่องเลย โอ้โห นี่เลยครับ อันนิดเดียว ต่อไปปืนใหญ่ อืม เขาบอกว่าปืนใหญ่มันจะยิงใช่ไหม ของปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น อ่า ขี่เครื่องบิน โอ้ย <laughs> มัวแต่พูด ของปีที่แล้วเนี่ย ตัวของก๊อกจะอยู่บนเครื่องบิน เราต้องถ่ายเครื่องบิน เออ แต่รอบนี้เป็นตัวยิงปืนใหญ่แทนเนาะ รอสินะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มึงรีบๆยิงหน่อยได้ไหม เออ ในที่สุด <laughs> แหมแหมรออยู่ตั้งนาน สงสัยเราต้องตัดคลิปไว้เนี่ย ตัดช่วงรอลูกปืนนี่แหละ แหมแหมแหม โอเค ก็ครบหมดแล้วนะครับผม อ่า ต่อไปเราก็ต้องไปเรียน quest อ่ะเนาะ อ่า ในนี้ไม่มี แปลว่าได้อยู่ที่ลับ เดี๋ยวค่อยไปเอาที่ลับแล้วกัน เอาที่ลับของ อ่า นี่ไง โอ้โห ลุง ลุงแกสวมหมวกชามาเลย อ่า นี่ไง ได้ละ เราก็ได้หัวเพลไรเดอร์นะครับผม เป็นอีเวนต์ในครั้งนี้ อ่า อีเวนต์การแต่งตัวเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น quest ในการเอาตัวละคร เอ้ย ไม่ใช่ดิ quest เอาหุ่น อ่า โอเค ก็เดี๋ยวใส่แล้วค่อยปิดคลิปนะครับผม อยู่ไหนวะ โอเค อยู่ข้างบน <laughs> เรียบร้อย เราก็ได้หัวของเพลไรเดอร์ดุลฮานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม